อยากคือเฮ็ดหน้าจั่งซั่น อยากคือกลุ่มหน้ากลุ่มตา โอ้ย แกงอันนี้ เอาแกงให้หลานนำเด้อเด้อนี่
บ่ฝันดอก
ฮะ
เจ๊บ่ฝัน
เอาคือสิบ่ฝันเจ๊
โอ้ บ่ได้นอนเลยบ่ฝัน
<laughs> ภาวนาบ่ นั่งสมาธิภาวนาบ่ บ่ได้ฝัน หาเว้าเนาะ
เลยบ่ได้ฝันเลย
บ่ได้ฝันเลย บ่ได้ฝันนี่บ่มีตัวมักอยู่บ่ ต้องมีแหมตัวมักไว้เนาะ มันอยู่ในใจเสมอตัว คันตัวมักอะ บ่หาแต่ฝันหามันมาเองหมด <laughs> เอา มื้อนี้คนคือซื้อของหลายแท้เนาะ มื้อหยังวันหยุดเนาะ
ยัง
วันหยุดเนาะ
วันหยุด
วันหยุดคนอยู่บ้าน
คือเดี๋ยวนี้เสีย อันจังไดนอน
12 จ้ะ 55
เอาสองอย่างเลยเด้อเนี่ย เอาแกง
อบต. ยังบ่ได้
ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวไอ้ เป็นคนไทยอะนะ
ปาล์มก็ได้การอยู่หรอ ปาล์มงามมาอยู่เนาะ
ฮะ โอ้ย งามไว้อยู่ แต่ว่ามันทันได้ตัดอยู่นั่น ลุงเอ้ย มันจังไดล่ะ บ่มีผู้เฮ็ดให้
คนห้อยตัดหญ้าตัดหยังอยู่เนาะ
ไอ้จ้างเด็กน้อยไปตัดหญ้าให้ก็สิจ้าง บอกว่าเอาปาล์มไปขายให้แน่ว่าซั่น มันก็ทันได้ว่างอยู่ ให้มันตัด ตัดก็เอาโลดเนาะ ตัดแล้วก็เอาค่าใช้จ่ายตัวนั้นน่ะ มันก็ยังบ่ไปอยู่
จะได้ยังอ่ะ
นี่ได้สองอย่างเด้อ มักบ่เลข 24 มักตัวใด ฮะ
บ่มีตัวมัก
บ่มีตัวมัก อย่ามาหาเว้าเด้อ ตั๋วไปทั่วทีป มันบ่แม่นแนวตั๋วคน
40
40 บ่
จ้ะ
ต้องมีจักตัวละมักอะนะ แต่เก่าก็เคยมักตัวคล้ายๆ กัน
เท่าไหร่ 47 48 4 84 74
อันนี้ว่า
เป็น 74 74 ยัง 6 บาท เอาอันนั้น โอเค เออ น่ากิน
อ่ะ
40 ค่ะ
ตัวใดตัวใดก็มัก เว้าสู่ฟังแหน่ โพดผายปั่นกันตัว มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว 30 แล้ว บอกโลดบ่เคลื่อนดอก
มีตัวมาอีหลีเด้อ
ฮะ
บ่มีตัวมาอีหลี
ใส่ตัวซื้อ
มันใหญ่เนาะ
ใส่ตัวซื้อหั่นน่ะ ฮะ
ก็ซื้อกับ29นี่
มัก29วะ
เออ
ว่าแสดงว่าซื้อ 29
ก็ซื้อซ้ำนั่นแล้วล่ะ
29ก็ซื้อเหมือนนี้ที่ซื้อได้ปะ เห็นนั่น FC คอมเมนต์มาว่า
เมื่อนี้ ซื้อได้แต่ว่าสามตัวสามตัวเต็มบ่ล่ะ
ซื้อบ่ได้ ตัวใดสามตัว
529
โอ้529นี่ดังนี่เนาะ
เต็มแล้ว
เอาคือดังวะ
จัก
เลขว่าจะใส่คือสีดัง
จักมาแต่ใส่ได้ยัง
ผู้ใดเฮ็ดให้มันดังเนาะบัดนี้เลขตัวนี้เนาะ
หาซื้อบ่ได้แล้วเครื่องค่าแล้ว
หาซื้อบ่ได้แล้วอันบ่โอ้529นี่หาซื้อบ่ได้แต่ว่า29พอได้แม่นบ่
แม่น 29อันเบิ่งเมื่อคืนท่านน่ะเต็มแต่ว่าเดี๋ยวนี้ท่านน่ะเบิ่งอยู่
อ๋อ บ่ โอ้สิบ่เต็มแล้วบ่ครับนะ
มันเต็มแต่ 34
34เต็มแม่นบ่ครับ
34 43เต็ม
เอา
เครื่องค่าแล้ว
เลขมาแต่ไสศาสตราจารย์ต้องนี่ล่ะเนี่ย เพิ่นว่า29อีก29ตัว เอ้าคือสิเต็มวะ
เต็มแล้วเพราะว่าจะซื้ออีก
เลขมาแต่ไส
เพราะว่าจะซื้ออีกเต็มเนาะ
29เอ้ย
ค่อยซื้อให้เจ้าแล้วอันบ่ค่อยซื้อแค่500อันบ่ไปที่นี่เขาเลยว่าจะซื้ออีกมันเต็มแหม
529ติ อ้าว เอา
เขาย่าน เลขแม่น้ำหนึ่งกับเลขตัวนี้ สองตัวนี่ละเต็ม5348กับ529ถ้าเลขมาจังสี่คือเจ้ามือข้างนอกนี่บ่รับแน่นอน
อืม เอาอัน
บ่รับแน่นอน แต่ตัวอื่นก็ยังบ่ได้ดังเท่าตัวนี้เลยตัวนี้ยังดังแค่
34 อืม
เพราะว่าในเว็บมันเต็มเบิด
อืม
มันเต็มเบิดเจ้ามือต้องลอกมาบ่ขายแน่นอน มันก็ซื้อไว้แล้วมื้อนี้ซื้อแต่มื้อบอก
มันแม่นบ่ประเทศไทยสิรวยพร้อมกัน
ฮะ
มันแม่นบ่ประเทศไทยสิรวยพร้อมกัน
บ่เด้ แต่ละหัวเขาให้เขาซื้อซ้ำนี่มันเต็มเขาก็คือเต็มนะสิแหม
อ๋อบ่ให้เกินนั่น
แม่นก็คือเขาบ่ให้ขายเกิน
อืม
แต่ละหัวเขาก็มีกำหนดให้เขาซื้ออยู่ ถ้ามันเต็มเขาก็หยุดมาละเขาก็ว่ามันเต็มเขาก็เอาออกจ้ะเขาก็ย้ายไปคนอื่นจังซี่นะ
อืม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  เออเอาแค่นั้น เอาแค่นั้น อ๋อ
ไปซื้อหัวอื่น
เอาเลข529นี่ซื้อบ่ได้แล้วพี่น้องแต่ว่า29นี่สิจะแม่นยางหา
สองเก้าก็สิ
โอ้ยลอตเตอรี่ก็บ่มีเอาหา สามอำเภอสี่จังหวัดหรอ
บ่ได้จักไปไปให้เขาเจ้าเบิด มื้อนั้น
ก็มาปล้น
บ่ได้จักไปเลยขนาดสิปันอยู่
บ่
นี่ผีหน่อยความน้องมื้อนั้น
อืม
เป็น429อ่ะ ให้เขาเจ้าเบิ่ง เขาเจ้าเพิ่นเบิ่งเบิดเบิ่งเขาเจ้าเพิ่นเห็นเขาเจ้าเพิ่นเอาบัดนี้
เออเอาไม้ก็เจ้า <laughs> ไม้ก็เจ้าเบิ่ง
<laughs> เขาเจ้าเลยปล้นเอา
เออ
มันเป็น429มีผีหน่อยพร้อมแหม
อ่า
ถ่ายลงเฟซนั่นล่ะ
เอาไปอ้างเขาเจ้า
เอาไปอ้างเขา
เขาเจ้า <laughs> เคยมาน้ำเอาไว้ <laughs> อ่า
นี่อาจารย์อาจารย์ ถ่ายลงเฟซพร้อมเด้
อ่า
นี่อาจารย์ สิเอาตัวใดว่าอาจารย์มานึกว่าเขาเจ้าสิบ่เอาเขาเจ้าเพิ่นเอาอีหลี
เขาเจ้าเอาที่29ไปใกล้
เจ้าของแล้วบ่ได้จักไปนะ
อืม
คลิปจ้ะ ว่าก็ได้ก็ได้แต่ดึงข้อ
เอาอันเอาบ่สู้ฟังแหน่คันว่าฝันแล้วก็ได้ฝันดี
เว้าว่า โอ้ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
จ้ะ
ฝันวางได้ครับ
โอ้ยฝันว่าเข้าเจ้าเอาของมาให้ อันนี้อยู่ในกินนี่ล่ะมาแจก
ฝันว่า เอาเนื้ออยู่เนื้อกินมาแจก
คนกับบักล้านึงก็แจกคนเจ้าของก็ไปเอาเนาะเข้าเจ้า
เจ้าของก็ได้น้ำเขาเจ้าเขาเจ้าแจกอยู่ใส่ขนาด
เจ้าของก็ได้ ก็เอาตัวเนาะของฟรีเนาะ
เขาเจ้าแจกอยู่ใส่ขนาด
มันเป็น
ในความรู้สึก
จังไดว่าเป็นคือจังเขาไปเฮ็ดงานเนี่ยเขาเจ้าเพิ่นเอาของมาแจกไหม ก็เลยไปน้ำเขาเจ้า
ที่อย่างแนวเขาเจ้าแจก
เนี่ยอยู่ในกินนี่แล้ว
เป็นกับเขาวเป็นบ่
เขาเนี่ยอยู่ในกินน้ำส้มน้ำโคกน้ำจังซี่ล่ะ
อ๋อของกิน
กับเขาของกิน
ของกินทั้งหมด
เนี่ยอยู่ในกินเฮานี่ล่ะ
เอาอัน
ก็เลยเอาน้ำข้าเจ้าซ้ำนั้น
โอ้เอาน้ำข้าเจ้า
จ้ะ
แสดงว่าเรียกสิมาน้ำข้าเจ้าดีเนี่ย
ก็ได้น้ำข้าเจ้าตัว
ตัวใดฮะเนี่ย
เพราะว่าเจ้าของบ่ฝันเนาะ
มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันมาจังซี่เลยมันบอกก็
เจ้าขอ งบ่ฝันก็เลยเอาน้ำข้าเจ้า
เอาน้ำข้าเจ้า ตัวใดแน่น้ำข้าเจ้า
โอ้ก็ซื้อแต่สองเก่านั่นล่ะ
อ๋อมีแต่29
ไม่ได้ซื้อได้แล้วตัวซื้อได้ตัวเดียว
ปีนี้อายุจักปีแล้วต้อง
37
37สิบอก37นี่บ่
จ้ะ มันออกก็เด้37น่ะ
เอา ฮะ
มันออกแล้วเด้ล่ะ
ออกจะเหิง
เอางวดน่ะเขาจะฝันว่าข่อยตายเนาะ งวดข่อยซื้อ37บ่ออกที่ต่อมาที่มันจังออก
ก็นั้นแล้ว
ของบ่นำเลย
มันแต่19ของออกอยู่เหมือนปีนตัว บอกว่าขันฝันว่าคนเอาแนวมาให้ขันตัวมัก29 29ผมสิหาบ่ได้แล้วนะ ก็ต้องซื้ออายุบ้านเนี่ย ซื้ออายุ37 38 เนาะ
บ่ได้ซื้อหลายตัวเงินบ่หลายก็เลยซื้อซ้ำ เบิดงบประมาณ
เมื่องบประมาณแล้ว สุมถือได้หลายๆเอาไปไว้ใส่
โอ้ย
<laughs> นะครับนี่ก็เจ๊ต้องเพิ่นก็ฝันเนาะครับเนาะเพิ่นฝันว่า
นี่
มีคนเอาของมาให้เพิ่นนะครับเอากับข้าวกับน้ำมาให้เพิ่นเพิ่นก็เลย ไปรับเอานะครับไปรับเอาเพิ่นก็เลยตีว่า ตัวเลขนี่สิอยู่นำ ผู้อื่นนะครับผู้อื่นเอามาให้แต่ว่าเพิ่นก็มักตัวเลขเพิ่นมัก29นะครับ มัก29อีกตัวหนึ่งที่เพิ่นกระซิบบอกก็คือ38นะครับแต่ว่าก็ อยู่ในดุลพินิจของพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับแต่ว่าขันเจ้ต้องเราเว้านี่มัน บโปะเชกะใกล้เคียงนะครับ พี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับ ตัวเลขที่ เพิ่นบอกไว้นะครับก็มี29กับ38นะครับ29กับ38ที่เพิ่นมักเพราะว่าอายุเพิ่น37ปี37 38นะครับ ลองเบิ่งก็ได้37และ38 29ตัวหนึ่งนะครับมีอยู่3คู่เด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่3คู่นะครับมี29 37แล้วก็38นะครับ แต่ว่าอยู่นี่หมดแล้วนะครับ บ่มีนะครับ เอาพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งครับ ให้โชคดีร่ำร่ำรวยๆสุขโชคมันๆนะครับเด้อ พี่น้องเอ้ยสุขุสุขคนครับให้โชคดีโชคมันสุขุสุขคน มื้อนี้ก็สิไปหาเลาะอีกคือเก่าครับ ลองเบิ่งพี่น้องครับ29 37 38นะครับนี่ว่ามันดัง
แม่น348
38
38 ทำนี่ล่ะ
38นี่เรียกอันนี้พิจารณาเบิ่งครับ ให้โชคดีร่ำร่ำรวยๆสุขโชคมันๆนะครับเด้อ พี่น้องเอ้ยสุขุสุขคนครับให้โชคดีโชคมันสุขุสุขคน มื้อนี้ก็สิไปหาเลาะอีกคือเก่าครับ ลองเบิ่งพี่น้องครับ29 37 38นะครับนี่ว่ามันดัง
แม่น348
38
38 ทำนี่ล่ะ
38นี่เรียกอันนี้เด้นะ
จักเลขอีหยัง
เลขพยาบาลนะ <laughs> เลขพยาบาลแล้วก็ให้ 38
ก็บ่แน่เด้ล่ะของเราน่ะก็
เราให้บ่คือหมู่เด้
ยังไงได้อีหยัง
เราให้ไป38
ป้าเก็บมาเลยล่ะ
โอ้ยคือสุดยอดแท้
นี่ว่าจักบาท รถ
40 บาท เอา ตัวเลขนะครับตัวเลขกับเจ๊ต้องนี่ตัวใดก็เต็มตัวใดก็อั้นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้29ก็บ่ได้ อยากได้48 38ก็บ่ได้นะครับ เพิ่นก็เลยว่า บ่มีตัวมักดอกว่าซั่น เพราะว่า มันเต็มหมดนะครับ เต็มหมด ตัวใดสิพอเหลือแด่เนาะอยู่นี่ ตัวอยากได้ก็บ่มีจังซี่นะพี่น้อง ตัวอยากได้ก็ไม่มี เลขดังนี่ก็เฮ็ดให้ลอตเตอรี่ขายบ่ออกครับ ซุมบ่แม่นเลขดังคนก็บ่ซื้อ <laughs> แต่ว่าเจ๊ต้องเพิ่นก็ว่า29นะครับ29แล้วก็38 38ก็บ่มีเนาะต้องนี่เนาะ โอ้มีตัวนึงอยู่ต้อง เนี่ย 38
เจ้าไปหาเราไป
ไปแล้วก็ยังว่าเพิ่นให้ 38 มานะ นี่เด้
เออ
438 พร้อมนี่ของมัก โอ้ ฮะ คือมาแบบนี้วะ รางวัลที่ 1 นี่เนี่ย 438 นี่แหม 005 438 โอ้ย ลืมข่าวว่าถ่ายลงคลิปเนาะ หาเทื่อออกอันนี้หรือคนเรียกสิงจากว่าถูกเนาะ นี่พี่น้อง เหลือใบเดียว 38 เหลือใบเดียว เอา จังใดใบเดียวก็ต้องเอาคือเก่านะครับ เพราะว่าเป็นเลขที่เจ๊ต้องเพิ่นมักนะครับ เลข 38 เจ๊ต้องมัก 38 ก็จัดให้นะครับ จัดให้ พี่น้องก็ลองจัดเบิ่งเด้อ หาเทื่อมีอยู่ทางบ้านนะครับ หาเทื่อมีอยู่ทางบ้าน พี่น้องก็จัดเบิ่ง 38 นะครับ อ้าว เฮงๆ รวยๆ